สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์กันนะคะ ในช่วงของเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ เจ็ดใบนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่บอกกันนะคะว่า อันนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ General reading นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวตนของคุณในเรื่องของการเงินการงานช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์นะคะ โอ้ Temperance นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ แต่มองว่าในเรื่องของการเงินการงานคุณตอนนี้ มันมีการ อ่า ถ้า ถ้าเกิดว่ามีใครที่เพิ่งเริ่มต้น เรื่องงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่เนี่ยนะคะ มันก็จะมี อ่า จะมีช่วงที่จะต้องปรับตัวนิดนึงแหละ แต่คุณทำได้ดีนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสักนิดนึงแหละนะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ชื่อเสียงเงินทองอะไรต่างๆ ความสำเร็จต่างๆนะคะ มันจะมาถึงคุณวันหนึ่งนะ ให้พยายามต่อไปนะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะจ๊ะ Eight of Swords นะคะ Nine of Cups Six of Cups นะคะ Seven of Swords ค่ะ Ace of Cups แล้วก็ปิดท้ายด้วย The Hangman นะคะ อืม โอเค ตัวตนของคุณนะคะ พยายามที่จะ balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความเครียดนะคะ ปัญหาเก่าสะสม คำพูดคำจาของใครสักคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมีปัญหา อย่างอื่นด้วยนะคะ ในชีวิตนะ มันมารุมเร้าคุณค่อนข้างที่จะเยอะแหละนะคะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณน่ะไม่จำเป็นที่ต้องจะต้องไปจมอยู่กับปัญหาเลยนะคะ แค่คุณเดินออกมาจากปัญหานี้เท่านั้นเองนะคะ อืม บางทีมันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าจะพาตัวคุณออกมาจากปัญหาหรือจะยึดติดกับมันนะเนาะ และถ้าคุณแก้ปัญหาด้วยความคิดเปลี่ยนมุมมองของตัวเองได้นะคะ คุณจะเป็น Nine of Cups นะคะ คุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตคนเดียว ทำงานคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ แต่คุณก็มีความสุขนะคะ อืม แค่พาตัวเองออกมาจากปัญหาเท่านั้นเอง ในเรื่องของการงานนะคะ เตยมองว่า คุณอาจจะได้ร่วมงานกับใครที่คุณมีมิตรภาพดีๆร่วมกันมา จะเป็นเพื่อนเก่านะคะ หรือ คนในที่ทำงานเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะมีความผูกพัน มิตรภาพดีๆต่อคุณ แล้วก็เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ support คุณอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ระวังด้วยนะคะว่า ปัจจัยภายนอกนะคะ อะไรที่คุณคาดไม่ถึงอะเนาะ ศัตรูนะคะ คู่แข่งทางการค้าอะไรแบบนี้เนาะ อืม อาจจะกำลังดูลาดเลาคุณอยู่ว่า เออ คุณจะพลาดตรงไหนจะได้เหยียบซ้ำอะไรแบบนี้เนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะรอ รอดูอยู่ว่าเขาจะสร้างปัญหาให้คุณได้อย่างไรเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะ ก็ทำอะไรให้รอบคอบอย่าประมาทนะคะ อืม ปัญหานะคะ แต่คิดว่าปัญหาเนี่ย Ace of Cups เนี่ย ไม่น่าจะใช่ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์หรอก แต่เตยคิดว่ามันเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะรักตัวเองไม่มากพอนะคะ อืม มันเป็นหนึ่งถ้วยเนอะ หนึ่งคือเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะ ถ้า ถ้าคุณอยากจะมีความสุขอ่ะ ก็แค่รักตัวเอง how to love yourself อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ self esteem อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออะไร อะไรแบบนี้นะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆด้วยซ้ำนะคะ ลองศึกษาดูนะ แล้วก็มาปรับใช้กับชีวิตนะคะ แล้วคุณก็จะมีกำลังใจดีๆ ในช่วงภาวะที่คุณมีความเครียด อดทนรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตให้มันประสบความสำเร็จ หรือมีวันเวลาที่มันดีขึ้น มันอาจจะมีดีเลย์บ้าง แต่เตยคิดว่ายังไงหลังจากเดือนมิถุนายนนะมันจะประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้อาจจะพูดงงๆหน่อยนะคะ <laughs> พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้จะมี เอ่อ Lunar Eclipse แล้วนะคะ หรือว่า ราหูอมจันทร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นราหูซ้อนราหูด้วยนะคะ อืม ก็อาจจะส่งผลกับสติสตางค์ด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่าเตยก็เป็นคนหนึ่งที่เกิดวันจันทร์เนาะ อาจจะมีอะไรที่งงๆ วันนี้พูดจางงๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่ในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะ ตัวตนของคุณนะ โอ้โห Three of Swords เลยนะคะ ต้องอธิบายไหม <laughs> ตอนนี้นะคะ อาจจะมีภาวะของการคิดถึงใครนะคะ เอ่อ เจ็บปวดหัวใจนะคะ มีความทรมานนะคะ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวด้วย อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนสังคมนะคะ คนสนิทคนรอบตัวนะคะ คุณและเขาอะไรแบบนี้เนาะ อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ Two of Swords นะคะ Ace of Cups Nine of Swords ค่ะ Ten of Cups ค่ะ The World ค่ะ The Star ค่ะ Five of Cups นะคะ King of Wands นะคะ ปิดท้ายด้วย King of Pentacles นะคะ โอเค ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ อืม ไปเจอกับใครที่มีครอบครัวมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกับใครนะคะ อืม อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นมั่นคงนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวจะเคยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันมาก่อนนะคะ อืม แต่ว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณไปดีลกับใครที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่โด่งดัง เป็นคนที่ เป็นที่น่าจับตามองในวงสังคมของเขานะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหานะ หรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ฝ่ายเดียวนะ ที่พยายามทุ่มเทรักษาประคับประคองความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้นะคะ อืม ปัจจุบันนี้นะ อาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละเนาะ อืม ที่แบบว่าเคยทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์มาก่อน จนตอนนี้มันเหมือนกับว่า อืม ตัวคุณเอง อาจจะมีใครนะคะ ตีได้สองกรณีนะคะ อาจจะมีใครนะคะที่เข้ามาในฝ่ายของคุณ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกนะ ที่มัน ที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ แต่คุณแค่เหมือนอ่ะ อาจจะเผลอใจไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีความลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะ แต่มันก็ทำให้คุณเจ็บนะ อืม สองนะคะ อาจจะ มีใครสักคนหนึ่งนะคะที่ทำตัวไม่ชัดเจนเนาะจนคุณน่ะเลือกที่จะแบบว่าโอเคฉันไม่ไหวแล้วนะฉันอาจจะต้องเลือกที่จะไปหรือแบบตัดจบไปอีกทางหนึ่งดีกว่าเลือกอีกคนหนึ่งดีกว่าแบบเลือกที่จะเป็นโสดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมี choice ให้คุณต้องเลือกนะคะคุณอาจจะไม่ได้เป็นระหว่างคนสองคนก็ได้แต่คุณแค่กำลังลังเลกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันควรไปต่อไหมเพราะว่าใจคุณก็แบบบอบช้ำมาเยอะแล้วนะคะตัวเขาเองอะรับรู้ได้นะคะถึงสิ่งสิ่งนี้นะคะแล้วเขาก็เอ่อค่อนข้างที่จะเครียดนะคะตัวเขาเองมีความวิตกกังวลมากนะแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจเสียดายนะคะในความสัมพันธ์ในความผิดพลาดของเขาที่เขาเคยทำไว้ในอดีตอะไรแบบนี้เนาะอืมหรือถ้าคุณเป็นคนที่ได้ไปเจอพบเจอคนใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรแบบนี้นะตัวเขาเองอ่ะก็ยังรู้สึกเสียใจเสียดายแล้วก็ยังมีความเครียดอยู่นะคะช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะ ราศีสิงห์คนโสดนะคะคุณจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลหัวใจตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะรักตัวเองแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะซึ่งคุณทำได้ดีเลยนะคะแล้วก็มีความสุขแฮปปี้มากๆนะคะคุณอาจจะเลือกนะคะที่จะตัดจบนะดูดูดูจากแนวโน้มของอนาคตในเดือนมิถุนายนแล้วอ่ะคุณอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งหรือนะก็มีแนวโน้มนะคะที่คุณน่ะจะ ชัดเจนกับเขามากขึ้นหรือเขาตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณมากขึ้นแล้วปัญหาต่างๆที่มันเคยแบบ เอ่อเป็นปัญหาสะสมความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็อาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือน แก้ปัญหาร่วมกันใครคนใดคนหนึ่งมีความหนักแน่นมากขึ้นใครคนใดคนหนึ่งมีการกระทำมี action มากขึ้นที่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะความสัมพันธ์เนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะไม่ว่าชาวราศีสิงห์นะคนโสดนะคุณจะเจอกับความไม่ชัดเจนความเลิกลาความวนไปวนมานะกับความสัมพันธ์มานานแค่ไหนแต่เตยเชื่อว่ามิถุนายนเนี้ยคุณจะได้รับความชัดเจนแล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดด้วยนะมันจะเป็นความเอ่อเป็นการกระทำนะคะแล้วคุณจะรู้สึกได้นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความหนักแน่นชัดเจนมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ฝากชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะก่อนจะออกจากคลิปนี้ไปกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ โอเคเรามาต่อกันที่ ราศีสิงห์คนมีคู่นะคะ คนมีคู่คนมีคนคุยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันว่าเดือนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชาวราศีสิงห์คนมีคู่นะคะ คุณจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ อืม ปัจจุบันนี้นะคะเป็น Eight of Wands นะคะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ อืม มีการเล็งเป้าหมายนะคะ ในอนาคตเนอะ แล้วคุณก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การงานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ เออ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการกระทำอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะจ๊ะ Knight of Cups นะคะ Two of Wands Page of Cups Queen of Wands Justice อืม The Hermit ค่ะ The Magician ค่ะ Ten of Wands แล้วโอ้โห Ten of Swords นะคะ อืม สิ่งที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหมือนค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะ หรือบริหารเสน่ห์เก่งอะไรแบบนี้เนาะ ความโรแมนติกไม่ค่อยหวานไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ อืม หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อืม มันก็เลยเหมือนอาจจะมีการแบบขอเบรกขอพักนะคะ แยกพื้นที่กันสักระยะหนึ่งเนาะที่ผ่านมานะคะ ไปเป็น The Hermit เนาะ อาจจะหลบเข้ามุมของตัวเองเพื่อไปพิจารณาความสัมพันธ์นี้ว่ามันควรจะไปทางไหนต่ออะไรแบบนี้นะคะ อืม ปัจจุบันนี้นะคะ คือคุณน่ะดูแล้วคุณน่าจะคิดถึงคนคนนี้นะคะ เขาเองเขาก็รอคอยนะ เขาก็ยังคงถือถ้วยอยู่นะ รอคุณอยู่นะ ส่วนตัวคุณเนี่ย แต่คิดว่าคุณกำลังเดินหน้าที่จะแท็ก เอ่อ action ให้เขาเห็นนะคะว่าเขาแบบ อยากคุณน่ะอยากให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนาะ อืม พยายามทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น ส่วนเขาเนี่ยเตยก็มีความรู้สึกว่าโอเค เขาก็จะลองให้โอกาสคนดูให้คุณพิสูจน์ตัวเองดูอะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณทำให้เต็มที่เลยนะ แล้วเขาก็จะยืนรออยู่ตรงนี้แหละ สิ่งที่ เขาจะให้โอกาสคุณความชัดเจนกับคุณหรือกลับมาคบหาพูดคุยอะไรกันอีกครั้งเนี่ยมันคุ้มค่าไหมอะไรแบบนี้นะเขาก็แบบจริงๆเขาก็รอดูอยู่อะไรแบบนี้เนาะอืมเขาอาจจะมีการเอ่อสวดมนต์ภาวนาขอพรอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอะไรอย่างนี้เนาะขอให้มันมีการได้วนกลับเข้ามาพูดคุยกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ให้คุณแบบว่ามีการกระทำที่ชัดเจนกับเขามากขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับชาว ราศีสิงห์นะคนมีคู่นะ อ่ะเอาจริงๆนะมันเป็นไปได้ทั้งสองแบบเลยนะคะโอเคละหนึ่งมันจะมีการได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะพูดคุยกันแน่ๆนะคะความสัมพันธ์เนี้ยจะได้พูดคุยกันแน่ๆในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะคุยแล้วคุยกันแบบแฟร์ๆด้วยว่าแบบอืมความสัมพันธ์เนี้ยเหตุและผลมันควรจะไปต่อมีความรักอะไรยังไงให้กันไหมนะคะมีมีแนวโน้มที่จะจบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ความจบเนี่ย จบแล้วมันเริ่มต้นใหม่ได้ไหมจ๊ะ โอ้ เอาหน่าตีได้สองแบบละนะเอาจริงๆนะ ถ้าสถานการณ์นี้นะคะคุณเป็นคนที่ถูกกระทำนะถ้าก่อนหน้านี้มันมีใครสักคนหนึ่งอ่ะที่เขา ไม่ค่อยที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คุณอาจจะเลือกที่จะ จบความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวคุณเองและกลับไปรักไปดูแลตัวเองเห็นค่าของตัวเองอะไรแบบนี้เนาะซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะอยู่ตัวคนเดียวคุณก็มีค่าเดินออกไปสวยๆดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะอืม หรือ คุณอาจจะเมตตาให้โอกาสเขาก็ได้นะคะตัดจบนะคะแล้วก็ เริ่มต้นพลังงานดีๆกันใหม่ทิ้งสิ่งเก่าๆที่มันเคยเป็นปัญหาความรู้สึกเดิมๆที่มันเคยเสียอกเสียใจทำร้ายกันมาอะไรต่างๆก็คือจบนะคะแล้วก็เมตตาเขาให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ตีได้สองกรณีนะคะอืมอันเนี้ยก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยยังไงขอให้พูดคุยกันด้วยความแฟร์ด้วยความยุติธรรมนะคะพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลนะคะแล้วก็ชั่งใจดูดีๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะในการคุยกันขอให้มีเหตุผลต้องดูที่การกระทำด้วยนะคะประเมินจากที่ผ่านมาด้วยเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะโดยพยายามอ่านเป็นแบบภาพรวมที่สุดนะอืมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไงถ้าวันนี้พูดจางงๆไงต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็จะมี จันทรุปราคาใช่ไหมใครที่เกิดวันจันทร์วันพุธกลางคืนนะคะ ยังไงก็ระวังตัวนะตอนกลางคืนนะพรุ่งนี้นะ ยี่สิบหกพฤษภาคมนะคะ ช่วงกลางคืนนะ อย่าออกไปกลางแจ้งนะคะ ระวังกันด้วยเนอะแล้วก็เรื่องของ การเดินทางอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ระวังนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ